วันนี้อย่าลืมพกร่มติดตัวด้วยนะครับ เพราะกรมอุตุเตือนชัด ร่องมรสุมกำลังแรง พัดผ่านหลายภาคของประเทศไทยเลยครับทำให้ฝนถล่มกว่า 40 จังหวัด กรุงเทพและปริมณฑลไม่รอดนะครับ เจอฝนสูงสุด70%เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ ชาวเรือต้องระวังคลื่นทะเลสูง 1-2 เมตร บางจุดเจอมากกว่า 2 เมตรครับ โดยเฉพาะฝั่งอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ขอให้เลี่ยงการออกเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ส่วนสภาพอากาศรายภาคในวันนี้นะครับ ภาคกลางและกรุงเทพเจอฝนตกหนักที่สุดถึง 70%ภาคอีสานและภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองกว่า 60% ครับ ภาคเหนือมีฝน 40%ในขณะที่ภาคใต้นะครับ ทั้งสองฝั่งยังมีฝนตกชุก โดยเฉพาะระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ครับ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอย่าประมาทนะครับ ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด และเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักด้วยครับ